หลักคำสอนของพระพุทธเจ้ายังเป็นอากาลิโกยังเป็นของที่มีอยู่คู่โลกเพียงแต่ว่าจะต้องปฏิบัติทำให้เรารู้หลักการแนวทางปฏิบัติหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ถูกต้องร่องรอยคือเข้าสู่ไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาให้เข้มข้นจริงจังก็ต้องลงมือปฏิบัติมีโอกาสที่อริยมรรคอริยผลจะเกิดขึ้นได้จะทำให้พุทธศาสนาเนี่ยเหมือนกับต้นไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์มีรากแก้ว มีลำต้นที่แข็งแรงมั่นคง
ความตั้งใจของหลวงพ่อธัมมชโยที่ท่านเริ่มศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีความคิดดำริในใจว่าเมื่อมีเวลามีโอกาสก็ควรจะได้เป็นกำลังให้กับพุทธศาสนานี้ด้วย เพราะว่าเป็นสิ่งที่ท่านจะได้ตอบแทนคุณแห่งพุทธศาสนานี้ ท่านเองได้ปรารภโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด การที่หลวงพ่อท่านดำริอย่างนี้ก็เพราะว่าไม่ใช่หวังแค่วัดของท่านเจริญ แต่ต้องการให้พุทธศาสนานี้เจริญรุ่งเรือง
วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกๆวัดในจังหวัดราชบุรีที่เข้าร่วมโครงการกฐินทั่วไทย 30,000 วัด ซึ่งหลวงพ่อธัมมชโยอยากเพิ่มพุทธบุตรให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเยอะขึ้น มีการบวชพระหรือบวชสามเณรหรือบวชอุบาสกอุบาสิกาแก้ว
หลวงพ่อธัมมชโยปรารภไปเสมอว่าความเข้มแข็งของพระพุทธศาสนาอยู่ที่พระภิกษุสงฆ์สามเณรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทุกพื้นที่ต้องเข้มแข็งนะครับพุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวในยามพระพุทธศาสนามีภัยพุทธบุตรรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวกันพุทธศาสนาย่อมเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะครับ